เอโยสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Grow a Garden Episode ที่ 5เรียบร้อยนะหลังจากที่ EP ที่แล้วนะ ผมได้ทำการเปิดแพ็คไปนะ ก็ไม่มีวี่แววของคำว่าต้นทานตะวันเลยนะ แล้วก็ในคลิปตัวต่อมาเนี่ยผมรู้สึกว่าทำไมยอดวิวมันต่ำจังเลยนะฮะอยากรู้จังเลยฮะทำไมยอดวิวมันแบบทำไมมันดูแบบต่ำต่ำเตี้ยนั่นแหละคนดูฮะอยากรู้จริงๆโอ้ EP นี้ไม่มีอะไรมากครับนะ ก็มีอัปเดตมาใหม่นะ ของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ ซึ่งนะครับนะ อีอัปเดตที่ผ่านมาก็คือเนี่ยครับอีเวนต์ Moonlit นะนี่อีเวนต์ Moonlit กลับมาแล้วนะ แล้วก็นี่ครับ Meteor นะนี่กลับมาแล้วนะ ฝนดาวตกกลับมาเรียบร้อยแล้วนะนี่ ก็คือทางตัวเกมได้ทำงานปรับแล้วก็เอาเข้ามาใหม่มาที่เรียบร้อยนะสำหรับเจ้า Moonlit นะ เพราะว่าในครั้งก่อนนะครับตอนที่อีเวนต์เพิ่งมาเนี่ยเกมได้ทำการเอา Moonlit ออกไปนะ ก็คือเอาออกจากเกมไปเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ครับเหมือนคนเรียกร้องเอากลับมาเยอะแยะนะ ก็คือเอากลับมาเลยนะเนี่ยครับก็กลับมาที่เรียบร้อยนะนี่ครับแล้วก็ส่วนผมครับอัปเดตนิดนึงนะส่วนผมนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะนี่ก็ตอนนี้ครับตอนนี้ผมมันมีเรียกว่าอะไรระบบที่เรียกว่ากดไลค์ส่วนแล้วนะนี่ครับมีคนกดไลค์ส่วนผมประมาณ 13 คนนะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นนะนี่ครับผมขออัปเดตสวนหน่อยนี่สวนนะครับตอนนี้ก็มีทางเดินอะไรไปเรียบร้อยแล้วนี่เห็นปะดูที่เยอะเลยนะแล้วก็มีการขยายสวนมาเล็กน้อยนะนี่เหลือสวนตรงนี้ขยาย 1B เหลืออ่ะขยายไปบึ้มโอเค ขยายได้สุดแล้วนะตอนนี้สวนผมก็ใหญ่ใหญ่น่าจะใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ที่ขยายได้สุดนะนี่ครับก็มีประมาณนี้เลยนะก็ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเติมนะฝั่งนี้ก็ทำงานตกแต่งแล้วนะนี่ครับก็มีไข่3ฟองที่ไม่ได้ฟักนะที่เพิ่งวางไปนะนี่ไข่3ฟองนะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนผึ้งเลยนะโซนผึ้งอย่างเดียวเลยนะก็คือเป็นอีเวนท์ที่ได้ของมาจากผึ้งนะแล้วก็ยังมีของยังเหลือนะนี่ครับของก็ยังเหลืออยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่นะอย่างเช่นไอ้พวกอันเนี้ยคืออะไรไม่รู้อ่ะผมมันคืออะไรไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะงั้นก็ใส่ไปก่อนแล้วนะน่าจะเป็นรังผึ้งหรือเปล่านะนี่แต่ต้องไว้กับต้นไม้ผมยังรู้สึกว่ายังไม่อยากใช้มันก็คือเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะนี่แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งที่เหมือนจะรวมแบบว่าของมินิมอลนะนี่แต่น้ำพุเนี่ยไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่นะเพราะว่านี่มันน้ำพุมันเท่กว่าไงผมเลยเอามาแทนนะนี่แล้วก็ดอกครับ Purple Dahlia แล้วนี่ผมก็ย้ายมาปลูกข้างหน้าแทนนะตอนแรกไว้ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ย้ายมาปลูกข้างหน้านะก็อันนี้ครับ Purple Dahlia เรานี่ก็มันมีติด buff เป็น buff pollinate นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะติด buff โก pollinate celestial shock แล้วก็ frozen นะยังไม่ได้เก็บนะคิดว่าน่าจะมี buff อื่นอีกนะที่น่าจะติดเพิ่มนะนี่ตรงนี้ครับก็เป็นผล high fruit นะที่ผมทำการซื้อมานะเพราะว่ามีเรียกว่าไง high fruit มาขายพอดีนะก็เลยทำการซื้อไปเลยนะนี่ high fruit ครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวก่อนจะไปสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมขอพาชมสวนก่อนสวนก็เป็นประมาณนี้นะก็ไม่ได้ไม่อุ๊ยอะไรเนี่ยบางเนี่ยมันก็เป็นต้นมะม่วงมาเพิ่มมาต้นมะม่วงนะก็ยังมีมะม่วงที่เหมือนจะติด buff disco เลยนะแต่ยังไม่ได้เก็บออกมามันจะมีอยู่วะเนี่ยนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นแบบอยู่ไหนนี่ครับมะม่วงผมติด buff โก moonlit pollinate นะฮอยอะไร honey glaze disco frozen เหลือช็อคยังไม่ติดช็อคนะช็อคและ black hole ช็อก black hole แล้วก็ heaven ยังไม่ติดนะก็รอดูไป mango อาจจะเป็น mango ที่ราคาแพงสุดเลยก็ได้แล้วก็มีเห็ดครับแอบปลูกนิดนึงนะแล้วก็ไผ่เอาไว้ปีเล่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นรกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นส่วนของอีเวนต์นะนี่โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะก็อย่างแรกนะที่มันเพิ่มเข้ามาเลยนั่นก็คือต้องน้องหมีตัวนี้ครับนี่น้องหมีตัวนี้เลยนะก็เป็นอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะซึ่งเราต้องเอาผลที่ติด buff pollinate ตามที่มันต้องการนั้นก็คือเอาต้องเอามา craft นั่นแหละง่ายๆซึ่งตอนนี้มันขาดผลเหมือนทำ quest ประมาณ9 quest แล้วนะก็คือใช้ไปผลไม้ไป9อันแล้วตอนนี้ติดปัญหาอยู่ก็คือตอนนี้ครับมันใช้ผลเนี่ยผลอีเวนต์นะก็ถ้าใครจำได้นะใน EP ก่อนอ่ะผมจะปลูกว่ามันเป็นต้นเล็กๆนะแล้วผมถอนทิ้งไปเพราะว่ามันรกนั่นเองก็คือไม่คิดว่ามันต้องใช้ด้วยเนี่ยฮะซึ่งถ้าเกิดผมมีเรียกอะไรไอ้น้ำผึ้ง13 อันแล้วก็ต้นในนี้ผมไม่รู้ต้นอะไรนะเนี่ยครับเราก็เอามา craft เลยนะนี่เวลาคุยกับหมีปุ๊บมันก็จะมีครับ how to decraft นะแล้วก็ let's craft พอ let's craft ใช่ไหมพอเขาเสร็จแล้วผมก็จะได้ของมาเป็น anti bee นะนี่ซึ่งอีกแล้วนะตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็อัปเดตอีกนะสัตว์เลี้ยงตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมใช้คำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ rare เกือบสุดแต่ยังไม่สุดนะคือใช้คำว่า rare เกือบสุดแต่ยังไม่สุดเพราะว่ายังมีหลายตัวที่ยังไม่มีนะนี่เป็นตัว rare ตัวที่1ครับก็จะเป็นแมงปอตัวที่2ก็จะเป็นred fox นะ red fox ก็ถือว่า rare อยู่นะถ้าเกิดว่าคุณดูที่ว่าไม่ rare เลยนะก็ไม่รู้กันนะว่ามัน rare หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะ rare อยู่แหละนี่แล้วก็มีครับนมฮูนะบอดออเวล มีและคูณแล้วก็ครับทารันทูล่าเป็นแพ็คใหม่นะที่เพิ่มเข้ามานี่แพ็คใหม่แล้วก็จะมีตัวผึ้งใหม่ครับเป็นผึ้งดิสโก้นะเป็นผึ้งที่ใช้คำว่าน่าจะแพงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะความจริงอะผมอยากจะมาทำนะสำหรับตัวอีเวนต์นี้ความจริงจะมาทำในคลิปนี้ครับแต่ตัวทางเกมครับเต้าคือแค่จะใช้คำว่าไงดีทางเกมอะเขาเหมือนปรับเป็นน้ำหนักมานะปรับเป็นน้ำหนักมาแล้วตัวผลแล้วผลเนี่ยผมไม่มีแล้วนะแล้วก็ตอนแรกมีอยู่แต่น้ำหนักมันประมาณ 2.9 มันเลยไม่ได้นะมันต้องน้ำหนัก 3.6 นะมันสามารถเหลื่อมล้ำได้คือแค่จุดหนึ่งอะ 0.1 เท่านั้นอะที่มันสามารถเหลื่อมล้ำได้อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเอาดิ เชเคแอดมินผมมี Disco Bee ว่ะฮะสุ่มได้เดี๋ยวเชียแอดมินผมสุ่มได้โอ้โห Disco Bee เดี๋ยวผมยืมขอยืมอ่ะขอยืมอุ้ยได้สวยสวยโอ้ยครับผมมาเดี๋ยวขอรีวิวกันเลยนะจะได้รีบคืนน้องเขาด้วยนะ Disco Bee Disco Bee โอ้โหนี่ Disco Bee นะโอเคมาเรารีวิว Disco Bee กันเลยดีกว่ามาอยู่ไหนนี่ Disco Bee มาเรารีวิวกันเลยอ๋อโอ้โห น้องแกสุ่มได้พอดีนะก็เลยตัดสินใจอ่ะรีวิวด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเป็นตัวแรงที่สุดเลยนะตอนนี้นะ Disco Bee ครับนี่ทุกๆ19 นาทีนะเกือบ20เลยนะมีโอกาส 12% ที่จะผลไม้ติด buff ดิสโก้เหรอ ฮะ12%เดี๋ยวมันไม่100%เหรอเดี๋ยวทำไมสัตว์เลี้ยงหลังๆมามันดูกากขึ้นเรื่อยๆเลยวะคุณดูตั้งแต่เลขคูณตั้งแต่เจอเลขคูณไปนี่สัตว์เลี้ยงเราอ่อนขึ้นเยอะเลยนะทำไมตัวโหดมันดูอ่อนมากเลยอะ skill passive เนี่ยมันบอกว่า10ทุก12ทุกเกือบ20นาทีอะมีโอกาส 12%อะที่จะติด buff เป็น buff ดิสโก้อะโอ้ทำไมไม่100%วะผมว่าเกมมันต้อง buff แล้วไหมล่ะโอ้ยเสียดายอ่ะมันไม่เป็นแบบ100%อ่ะที่ผมคิดไว้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมคืนน้องก่อนดีกว่านะพอดีว่าน้องเขาสุ่มได้อ่ะเอาไปใช้โอเคน้องเขาบอกว่าจะใช้เสร็จแล้วก็ให้ทัก Discord มานะโอเคเพราะฉะนั้นในการรีวิวผมนั้นขออนุญาตเลย S เดี๋ยวนะ Disco Bee ผมอยู่ไหนวะอ๋อไม่ได้ผมวะตกใจหมดนะโอเคเดี๋ยวผมต้องลอง AFK กันดีกว่าคือมันมีโอกาส 12% อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมโอ้มันมีโอกาสน้อยมากโอ้โหดูดิเท่เลย เท่เลยเท่เลยเดี๋ยวจัดนะเฮ้ยมันเหมือนมี seed มาขายเพิ่มกันหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไปส่องก่อนนะถ้าจำไม่ผิดมันจะมี seed มาขายเพิ่มอันนึงนี่ครับเป็น Ember Lily นะโอ้โห Ember Lily มาขายเป็นผลใหม่นะซึ่งก็ no stock เหมือนเดิมไม่มีเหมือนเดิมนะขนาดต้นถั่วผมยังไม่มีเลยอ่ะผมมีแบบเยอะผมมีแค่โกโก้เว้ยแต่ต้นถั่วผมไม่มีอ่ะโอเคเหมือนในวิดีโอเอ้ยผมลืมไงโอ้โหกำลังจะปิดคลิปแล้วผมลืมไงเนี่ยลืมพาไปอัปเดตตรงนี้นี่มันมีอัปเดตมาใหม่ด้วยอันนี้เหมือนไม่ได้รีวิวอัปเดตเลยนะเหมือนใช้คำว่าไงดีอ่ะมาแบบส่องสวนใช้คำว่าส่องสวนมากกว่านะนี่มันมีของเพิ่มมาใหม่เป็นไอ้นี่ Pollinate Radar กับ เป็นไม้คทานะมี2อันแล้วก็เป็นเมล็ดเพิ่มมาอีก2อันนะเป็นลาเวนเดอร์กับ Nectar Chest นะเพิ่มมา2อันแล้วแต่ เฮ้ยแต่วันแต่คลิปวิดีโอนี้ผมไม่คิดนะว่าน้องผมจะสุ่มได้อะแอดมินผมเนี่ยมันจะได้เป็น Disco Bee อ่ะโอ้โหแต่ประเด็นคือ passive มันไม่ได้เหมือนที่ผมคิดไว้อ่ะ passive อ่ะโอ้โห มันดูอ่อนนะ โอเคเหมือนคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะซึ่งตอนนี้ในคอลเลกชันผมก็มีมานี่แหละแต่เดี๋ยวผมคืนน้องเขานะพอดีว่ายืมนะรีวิวก็คือไม่คิดว่าน้องเขาจะได้ในระหว่างคลิปพอดีนะโอเคก็เดี๋ยวอยากให้คนดูอยากให้สวนผมตอนนี้คือส่วนผมคิดว่าสวนผมเนี่ยควรปรับแต่งอะไรเพิ่มไหมผมรู้สึกว่าสวนผมตอนนี้มันก็เริ่มโอเคแล้วนะซึ่งใครที่อยากผมปรับแต่งอะไรเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มก็มาดูก็ได้เลยครับนะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะก็ช่วยแชร์กันหน่อยครับตอนนี้ยอดวิวตกมาเลยครับนะโอเคตอนนี้ผมก่อนจะจบคลิปไปผมตอนนี้ดองเป็น flower seed pack ได้ทั้งหมด81อันเลยนะโอ้โหก็เดี๋ยวน่าจะเก็บให้ครบ100อันแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะเกลือไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แหละนะอันนี้คือเราคิดแบบว่าสิ้นหวังไปก่อนเลยว่ายังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันพูดยังไงดีอะมันโอกาสมันน้อยเกินอะนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็ตัวอีเวนต์เนี่ยมันก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะเพราะว่ามันต้องหาผลด้วยเว้ยแล้วก็ต้องใช้น้ำหนักแล้วก็ติด buff ยังไงถ้ามันแค่ติด buff กับผลนะมันคงไม่ได้อะไรหรอกแต่มันมีน้ำหนักมาเกี่ยวข้องด้วยมันเลยทำให้ดูยากนะโอเคในวิดีโอนี้ครับขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับนะก็เป็นไงครับทุกคนส่วนผมโอเคขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งใครคิดว่าส่วนผมดูดีขึ้นฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่ทุกคน